ทานังอาคาปะโต ปะโม ทติสุนะ ขัตังสุมังคลังสุ
มีพระมหาเถระเดินทางมาร่วมด้วยกับเจ้าพระคุณสมเด็จหลายรูป ครับ ช่างธนาเอกพร้อมไหม พร้อมนะครับ และท่านที่มีทองคำแท้นะครับเงินแท้เดินเข้ามาแล้ว ขอความ ในการเททองหล่อพระในวันนี้นะครับ ใครที่เอาสายสิญจน์ร่วมมาแล้วก็แบ่งๆกันนะครับจับด้วยกัน เจ้าพระคุณสมเด็จ ได้เมตตาหย่อนแผ่นทองให้กับนายช่างธนาเอก ในเวลานี้เราส่งที่มองไม่เห็นก็ขอให้ส่ง กำลังใจมานะครับ นายช่างธนาเอก จะได้ ถวาย ด้ามจับ ของ แผ่นทองคำนะครับได้ใส่ในเบ้าแรก ตอนนี้ใส่แล้วนะครับสาธุ นิมนต์ชยันโตครับ
โพธิยามูเรตกยานังนันทิวันตโนเอวังภวันวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโต ปะโม ทติสุนะขัตังสุมังคลังสุ
ชยันโต โพธิยามูเรสะ ยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย โห หิชยาสุชยมังคะเร อปราชิตาปันรังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเก สัพพพุทธานัง อา คินังมโนกัมมังปณิทิเต ปทาคินา ปทา คินา นิก ตวานา
เกสัพพพุทธานังอาคาปะโต ปะโม ทติสุนะ อาตังสุมังค